สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะ ของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะสำหรับความรักของคนที่มีคู่แล้วนะคะ แล้วก็คนโสดนะคะ ก็คืออยู่ในเทปเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ความรักของคนที่มีคู่เนี่ย ถ้าเกิดว่าความรักของคุณยังโอเคอยู่นะคะ ยังส่งการบ้านตรงเวลานะคะ ยังหวานชื่นลื่นลมเฮลบอยกันอยู่นะคะ อันนี้เปิดผ่านไปเลยไม่ต้องมาฟังนะ เดี๋ยวคุณจะไม่สบายใจนะจ๊ะ แล้วก็การพยากรณ์นะ เป็นวงกว้างนะคะ ดังนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะคะ ถือว่ามาฟังนิยายวิทยุ หรือเปล่าเขาเรียกละครวิทยุอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค เริ่มกันนะ ขอดูดวงเรื่องความรักของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ มีคู่แล้วนะคะ ในเดือนกันยายนนะคะ ความรักของชาวราศีกุมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่า มาดูกันนะ ความรักของคนที่มีคู่แล้วนะคะ ของชาวราศีกุมนะคะ เราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนป้ายใช่ไหม ความรักคนมีแฟน โอเค เพิ่มป้ายให้นะคะ ดูนิดนึง โอ้สองถ้วยนะ คนมีแฟนแล้วก็ความรักคุณ ถ้าที่ผ่านมามันมีปัญหานะคะ ถ้าที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขามันมีปัญหาแม่หมอมองว่า จะมีการปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้นนะ มีความเห็นอกเห็นใจกันเกิดขึ้นนะคะ อืม แต่ว่าหลายๆอย่างนะคะ อาจจะ มันอาจจะยังไม่ได้ดังใจเราไหมนะคะ หรือบางทีสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันอาจจะยังไม่ได้ตรงใจเราไปซะทุกอย่างนะคะ ยังอาจจะ คือเขาเรียกว่า มันอาจจะมีบางช่วงเวลาที่เรารู้สึกเหมือนไม่พอใจอะไรประมาณนี้นะ ความรักของคนมีแฟนแล้วเห็นไหม เอ่อ Queen of Wands แล้วก็ Page Page of Cups นะคะ คนมีแฟนแล้วบางคนมีข่าวดีอะไรไหมคะ มีถ้าถ้ามีลูกแล้วหรือว่ายังไม่มีเนี่ย มี มีโอกาสว่ามีข่าวดี อาจจะเป็นเรื่องมีน้องอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะ หรือมีการปรับความเข้าใจอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นสองถ้วยนะ ถ้าที่ผ่านมาคุณกับเขามีปัญหากันนะคะ ถ้ามีปัญหากันเนี่ย เหมือนว่าจะเริ่มมีการง้อกันเกิดขึ้นนะ ราศีกุมนะคะ แล้วก็สองถ้วยเนี่ย ตัวคุณเองเนี่ยเห็นอกเห็นใจนะคะ แล้วก็มีอิทธิพลของเรื่องราวของคนรักเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณค่อนข้างที่จะเยอะ นี่ไง อัศวินถ้วยนะคะ ความรักดีๆนะคะ ที่เกิดขึ้นนะ ระหว่างคุณกับเขา ถ้าเกิดว่า มีจังหวะพ่อแง่แม่งอนนะที่เกิดขึ้นนะก็มีการปรับความเข้าใจนะมีการง้องอนกันเกิดขึ้นนะคะนำความรักมาให้นะหรืออาจจะมีการเดินทางหรือมีการติดต่อนะคะที่จะมาพบมาเจอกับคุณนะคะ หรือมีมีอะไรดีๆคำพูดดีๆแมสเสจดีๆที่ส่งมานะคะให้ให้เรานะแต่ว่าดูเหมือนว่าตัวคุณยังกล้าๆกลัวๆกับคนคนนี้นะคะ มันเหมือนแบบเราไม่ค่อยไว้ใจอ่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเองเราก็เหมือนเหมือนเจ็บหนักเหมือนกันหรือเปล่าอาจจะมีเรื่องที่ไม่พอใจต่อกันนะคะรวมไปถึงเขาด้วยแหละนะคะแต่ว่าก็ยังปักหลักกันอยู่นะคะยังยังไม่ได้ทิ้งกันไปไหนทีนี้ The Hierophant เกิดขึ้นนะในสถานการณ์ที่เราจะได้เจอเนี่ย เขาบอกว่าให้ใช้สติเนาะ เหมือนคุณน่ะค่อนข้างที่จะนิ่งนะราศีกุมอ่ะจะแบบว่ารู้งานรู้การรู้จักใช้สตินะคะควบคุมอารมณ์ได้ดีนะคะ มีที่ปรึกษาดีๆนะคะหรือว่าเราเราเนี่ยใช้สติคิดอะไรถี่ถ้วนค่อนข้างที่จะมากบางคนมีอิทธิพลของชาวราศีพฤษภหรือเปล่าเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำเนาะกรกฎพิจิกมีนอย่างเงี้ยมาเกี่ยวข้อง รวมไปถึงชาวธาตุไฟได้ด้วยนะคะแล้วก็ เนี่ย หนึ่งคทานะคุณคุณกับเขาอาจจะมีโอกาสใหม่ๆนะคะเข้ามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะปรับความเข้าใจขอโอกาสขอโอกาสมีการกลับเข้ามาพูดคุยนะคะ ในใจเราเนี่ย คิดแต่เรื่องเงินนะ ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินอย่างเดียวเลยนะคะ รวมไปถึงค่อยๆพัฒนาเหมือนให้ให้ความสัมพันธ์มันเติบโตไปอย่างอย่างดีนะคะทีนี้จุดอ่อนได้เป็นอะไรได้เป็นสองคทา คุณกับเขาอาจจะห่างไกลกันนะในเรื่องราวของความรักสำหรับบางคู่นะคะต้องใช้ โลกโซเชียลเข้ามาเกี่ยวข้องนะต้องแบบเหมือนอย่าขาดการติดต่อนะคะเพราะว่าตรงนี้เอง ความห่างไกลระหว่างเรากับเขาอาจจะเป็นจุดอ่อนก็ได้การขาดการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันพบปะระยะทางอาจจะมีผลกับพวกคุณนะคะเลยทำให้ความรักมันค่อนข้างดูดูมีปัญหานะคะรวมไปถึง ยังไงดีอะ คนมีแฟนแล้วนะราศีกุม <laughs> เดี๋ยวนะ ฟังทางนี้นะคนที่มีแฟนแล้วนะราศีกุมเนี่ยไม่รู้มีชาวสองเขามาส่องหรือเปล่านะคะสวัสดีชาวสองนะ ราศีกุมอ่ะแม่หมอไม่แน่ใจว่า คุณไปปิ๊งใครใหม่หรือเปล่านะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามามองว่าถ้าไม่ใช่ความรักระหว่างคุณกับแฟนของคุณเนี่ย นะคะในหมวดของความรักแม่หมอไม่แน่ใจว่าคุณมีใครเข้ามาใหม่ๆหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่า ความรักของคุณมันพังไปแล้วนะคือถ้าถ้าถ้ามันมีปัญหาแต่เรายังยังอยู่ด้วยกันยัง พูดคุยกันอยู่อะไรประมาณนี้ไม่ได้ตัดขาดกันโอเคงั้นพวกคุณจะมีการง้อกันเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าทุกอย่างมันก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจไปซะทุกอย่างคือด้วยไทม์ไลน์อารมณ์หรือไทม์ไลน์อะไรบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นไปได้ดั่งใจมันอาจจะไม่ได้ตอบสนองทุกอย่างให้ complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะคะที่เกิดขึ้นน่ะหรือบางทีเขามาง้อเราแต่เราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยแบบ แค่นี้เองหรอหรือแบบเฮ้ยทำไมยังไม่ได้อย่างที่พูดอะไรประมาณนี้นะมันเกิด จังหวะของการรู้สึกแบบ เหนื่อยอะรู้สึกแบบเออเสียความรู้สึกรู้สึกแบบได้แค่นี้เองหรออะไรประมาณนี้นะที่เกิดขึ้น แต่สำหรับคนที่ความรักมันพังไปแล้วแยกกันไปแล้วนะแต่คุณยังมาดูคลิปนี้อยู่นะราศีกุมเนี่ย คนที่ความคือคุณอาจจะดูคลิปนี้คุณอาจจะ ดูเผื่อไปอย่างเงี้ยมีหลายคนนะดูเผื่อไปคือเลิกกันแล้วอะแต่ว่ายังดูเผื่ออยู่นะคะหรือว่าเลิกกันแล้วแยกกันแล้วแต่ว่ายังยังแบบเหมือนอาจจะยังไม่ขาดหรือเปล่านะคะหรืออาจจะเงียบหายไปเนี่ย อันนี้ลำบากใจนะ ก็คือคุณอาจจะมีใครใหม่ๆนะที่ก้าวเข้ามานะคะสำหรับบางคนที่ความรักมันมันแบบ เลิกล้างมันล้างกันไปแล้วเนี่ยนานมากเนี่ยนะคุณจะมีคนใหม่ๆที่จะก้าวเข้ามานะจะพูดคุยทำความรู้จักกันนะมีแนวโน้มได้ได้ อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าด้วยได้ด้วยนะหรืออาจจะเป็นคนที่ อายุไล่เลี่ยกับพวกคุณได้ด้วยเช่นกันนะคะนะที่ผ่านมาคุณอาจจะไปปิ๊งปังใครเข้ามาด้วยแล้วแหละนะคะในจังหวะนี้อาจจะผ่านจากการติดต่อสื่อสารก็ได้แล้วคุณก็อาจจะเป็นประเภทแพ้ทางให้กับโลกออนไลน์หรือเปล่านะหรือคนไกลต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าความรักของคุณกับแฟนของคุณเนี่ยก็คือเขาบอกว่าต้องคือตรงนี้มันตกจุดเสียดังนั้นหมายความว่าคุณกับเขาว่าอาจจะห่างไกลกันหรือว่าอาจจะไม่ค่อยติดต่อพูดคุยกันหรือทำงานแล้วมันห่างกันอะไรประมาณนี้ก็พยายามใช้โลกโซเชียลให้เป็นประโยชน์ในการที่จะพูดคุยกระชับความสัมพันธ์นะคะหรือบางทีมันหมายถึงว่าราศีกุมบางคนก็คือเอาใจออกห่างไปแล้วนะคะไปสนใจคนอื่นแล้วก็มี นะโอเคอ่ะก็อันนี้ก็สำหรับคนที่มีคู่ มีคู่แล้วนะคะแล้วก็ความรักอาจจะมีปัญหานะคะก็คือ ในโหมดของความรักมีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวมีการกลับเข้ามาง้อกันนะคะปรับความเข้าใจกันนะคะแต่ว่าบางอย่างมันอาจจะยังไม่ได้คอมพลีท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามใจเรานะคะแต่ว่าเหมือนคุณจะใช้สติ ทบทวนเนาะใช้สติได้จะแบบไม่ไม่วู่วามเราจะไม่เห็นหน้าไพ่ที่วู่วามเลยนะในตัวไพ่ที่เกิดขึ้นนะคะ บางทีมันอาจจะหมายถึงเขาอาจจะกลับเข้ามาพูดคุยง้อคุณหรือเขาอาจจะยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างให้คุณซึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่พอใจในข้อเสนอนั้นก็เป็นไปได้นะอืม อ่ะ มาดูนิดหนึ่งนะคะ ขอคำแนะนำนะ ให้ความรักราศีกุมนะ คนที่มีแฟนแล้วนะคะ ได้เป็น love yourself first นะคะ รักตัวเองก่อนเนาะ ยังไงก็ต้องรักตัวเองให้เป็นก่อน ดูแลจิตใจตัวเองให้ดีๆนะ Stay optimistic about your love life นะคะ ก็คือ แล้วเขาก็บอกอะไร positive thinking and faith will bring you romance นะคะ ให้คุณแบบว่ามองโลกในแง่บวกแหละ คิดทุกอย่างเป็นบวก คิดทุกอย่างให้มันดีๆอ่ะ ต่อให้ความรักมันร้างลาไปแล้ว หรือว่าเราอาจจะคิดว่าเออเขาจะกลับมาหรือไม่ก็ตามอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ว่ามันเหมือนแบบให้เราแบบ ใช้ชีวิตในมุมมองบวกมากกว่านะ มันก็จะเป็นเสน่ห์ ของคุณอีกทีหนึ่งนะ ที่จะดึงดูดให้ใครเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ต่อมานะคะ ได้เป็น let go of control issue นะคะ ปัญหาอะไรก็ไม่ต้องไปพยายามไปควบคุมนะคะ บางทีมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราเนี่ย แล้วเราจะรู้สึกเสีย เสียอารมณ์นะคะ หรือบางทียิ่งไปควบคุม ยิ่งไปบงการเนี่ย ยิ่งทำให้มันแย่ไปกว่าเดิมนะ ก็บอกว่าปล่อยปล่อยมันไปเหอะนะคะ การ์ดแม่หมอนัทนิดหนึ่งนะ ทะเลาะกับแมวดีกว่าทะเลาะกับเธอ บางทีแมวยังมีเหตุผลที่น่าฟังมากกว่านะคะ ส่งไลน์ไม่ตอบโทรบอกไม่ว่างนะคะ สำหรับบางคนมีปัญหาเรื่องการติดต่อสื่อสารออนไลน์จริงๆนะ ไม่รู้ใครบอกใครนะคะ รักแท้มีอยู่จริงนะคะ ในตรงนี้เองบางทีอาจจะไม่ได้บล็อก อาจจะหมายถึงว่าเรากับเขาว่ามีปัญหาเรื่องการพูดคุย คุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ หรือบางทีอยู่ไกลต้องได้ใช้ช่องทางโซเชียลในการพูดคุยแล้วทีเนี้ยพอพอรู้สึกว่าเวลามันไม่ตรงกันหรือจังหวะพูดคุยไม่ตรงกันบางทีเราอาจจะละซึ่งความพยายามที่จะพูดคุยนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้ให้มันแบบมันแย่ เพราะว่ามันมันตกอยู่ในตำแหน่งเสียไง บางทีอาจจะหมายถึงว่าการพูดคุยติดต่อสื่อสารระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันนะคะ ก็ลองปรับจูนกันดูนะจ๊ะ โอเค คนมีแฟนก็จบแต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวต่อมาเรามาที่โหมดคนโสดนะจ๊ะ ทีนี้มาต่อที่ความรักคนโสดชาวราศีกุมนะคะ เดือนกันยายนนี้นะคะ ความรักของพวกคุณนะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ แม่หมอดูนะ ราศีกุมนะจ๊ะอุ้ย คนโสด คนโสด สวัสดีชาวส่องด้วยนะคะ ทำเสียงสามนิดหนึ่งนะคะ สวัสดีชาวส่องค่ะ แต่แด นะคะ ราศีกุมนะจ๊ะ คนโสดเดือนนี้ เดือนนี้ได้เป็น The Magician อ๋อ The Magician แม่หมอจะพูดว่าโลกโซเชียล ก็เลยผสมกันไปเลยนะคะ โอ้โห ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะเซดเลยนะ ราศีกุมคนโสดนี่โลกโซเชียลเนี่ยโดดเด่นมากเลยนะจ๊ะ นะ ติดต่อสื่อสารพบปะคนมากมายนะ ไม่ว่าจะ ช่องทางออนไลน์หรือตัวตนจริงๆนะคะ เนี่ยได้ตลอดเลยนะ กลับเข้าบ้านนี่เปิด Wi-Fi ก่อนนะ เช็คข้อความเช็คข้อมูลนะ งานทั้งงานทั้ง เพื่อนทั้งสังคมคีปไว้หมดเลยนะคะ เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่แห่งการติดต่อสื่อสารโดยแท้นะคะ ทั้งงานชีวิตส่วนตัว อย่าง เสียงอะไร <laughs> นะคะ โอ้ยมีคนเข้ามาหาเยอะน่ะแบบเนี้ย อืม ที่ผ่านมา The World คุณอาจจะ มีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคนต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะ หรือมันเป็นช่วงการเปิดกว้างอะไรบางอย่างนะ ที่เกิดขึ้นสำหรับคุณนะ แล้วคุณก็เหมือนเขาเรียกว่ามีเกราะคุ้มกันตัวนะ สายสิญจน์ไหมไม่ใช่ เขาเรียกว่าองค์ความรู้หรือการรู้จักเอาตัวรอดนะคะ แล้วก็คุณอาจจะไปชอบใครก็ได้ที่เขาอาจจะเป็นคนประสบความสำเร็จ นะสำหรับคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะ อืม แล้วอาจจะเป็น ทางไกลต่างประเทศด้วยแต่ว่าที่ผ่านมาราศีกุมคนโสดก็ไม่ได้ว่างนะจ๊ะสิบคทาจ้า งานเยอะมาก ภาระเยอะ เยอะสุดๆ ทุ่มเทเต็มที่นะคะ ถึงบอกว่าเนี่ย The Magician ทำได้ทุกอย่างละนะคะ ถ้าฉันมีสิบหน้ายังทศกัณฐ์นะคะ ไม่ใช่ อันนี้ต้องแบบมีหลายๆมือทำงานนะคะ แล้วทีเนี้ยเดือนนี้สถานการณ์ที่เราจะได้เจอนะคะ แทนแทนแทนคนโสด หนึ่งถ้วย ขอแม่หมอสักจอกได้ไหม <laughs> นะ จะมีความรักเข้ามานะจ๊ะทุกคน จะมีคนที่เข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าถูกใจใช่เลย ฮัลโหล อะไรประมาณนี้นะ แล้วเขาก็น่าจะชอบคุณด้วยนะ หนึ่งถ้วยนะ มีความรักเกิดขึ้นนะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ <laughs> ทีนี้นะคะ โอ้ยเขิน เขินแทนราศีกุมจังเลยนะ แล้วราศีกุมนะ เขาเป็น The Sun นะ How are you today ไม่ใช่ คือแบบว่า คุณโดดเด่นเฉิดฉายเจิดจรัสแบบปั๊บปิ๊บปั๊บเป็น คือถ้าเป็นเน็ตไอดอลก็แบบดังอะอะไรเงี้ย หรือว่าทำ ช่วงนี้อาจจะทำงานอะไรประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่าเป็นที่โดดเด่น เป็นที่แบบว่าน่าจับตามองมากเลยอะไรเงี้ย ใน ในที่ที่คุณอยู่นะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะแบบหน้าเด็กนะคะ แล้วก็ลันลา ลันลาเป็นอะไรหรอ <laughs> อะไรเงี้ย โอ้ยเขินน่ะ แล้วตอนเนี้ย The Sun น่ะ คนที่เข้ามาเข้ามาหาคุณช่วงเนี้ย เนี่ย แล้วคุณแบบเจอคนเยอะไง The Magician เนี่ย พบปะเยอะแยะคุณเป็น center ใครก็เข้ามา แบบเดินเข้ามาถามคุณอาจจะแบบห้องน้ำอยู่ทางไหนไม่ใช่ <laughs> นะคะอาจจะแบบว่าติดต่อประสานงานกันอะไรประมาณนี้นะ เออ นั่นแหละ อุ้ย ก็จะมีคนหน้าตาดีๆ หรือแบบว่าอาจจะแบบดังๆ หรือแบบอาจจะดูแบบว่า ไฮโซหรือเปล่าหรืออะไรก็ตามเนี่ย The Sun เนี่ยเข้ามาหาคุณหรือเขาแบบอาจจะหน้าตาดีโดดเด่น ตัวคุณเองก็หน้าตาดีโดดเด่นดึงดูด อะไรอย่างเงี้ย เด่นดัง <laughs> อะไรอีก โอ๊ย แม่หมอขอโทษนะ เขินนะ อันนี้ไม่ใช่ราศีแม่หมอนะ แอบเขิน แต่ทีเนี้ยมันเป็นเก้าถ้วยไง แล้วก็ลันลาแหละ ลันลันลาเนี่ยเก้าถ้วยเนี่ย นะคะ ความสุขที่คุณดื่มได้นะคะเก้าถ้วยก็คือเราอาจจะไปเจอคนเจ้าชู้ได้ด้วย หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนเจ้าชู้นะ พอเข้ามาหลายถ้วยเนี่ยเลือกไม่ถูกเลยเหมือนกันนะ แล้วทีนี้ต่างคนต่างหลายถ้วยเหมือนเหมือนกันไง บางทีแบบว่าตัวป๊อปกับตัวป๊อปตัวท็อปกับตัวท็อปเนี่ยมาเจอกันอย่างเงี้ย โอ้ย เสน่ห์ไม่รู้จะลงที่ใครละจ้านะคะ ต่างคนต่างอาจจะแบบมีตัวเลือกนะคะ ด้วยความที่แบบว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เยอะ นะคะ อันนี้ก็ต้อง ไปวัดกันหน้างานอีกทีนะคะ แล้วก็ที่แต่ในใจเราอะคิดแต่เรื่องเงินนะคะโหยหาความรักความเมตตาแบบราศีกุมเนี่ย ช่วงช่วงที่ผ่านมาทำงานหนักนะคะ เพราะว่าเรื่องเงินนะ อาจจะมีสภาพมันเป็นทุกคนนะคะโคตั้งแต่โควิดเข้ามานะคะนะ ตั้งแต่โควิดเข้ามาเราก็อยู่ในช่วงวิกฤตกันทุกราศีนะจ๊ะ เนี่ย ห้าเหรียญเกิดขึ้นนะ คุณอาจจะแบบคิดเรื่องเงินเงินทองทองอยากจะหาเงินไว้ก่อนมากกว่านะ อยากจะแบบ แบบหาเงินมาเติมอ่ะ มาเติมรายได้นะคะ หรือบางทีมันอาจจะหมายถึงถึงว่าในตัวห้าเหรียญน่ะ ใครบางคนถ้าเกิดมีคนที่แอบชอบอยู่ในใจอ่ะ คุณอาจจะคิดว่า ไม่ไม่มองฉันเลยหรออะไรเงี้ย ไม่สนใจฉันเลย ฉันไม่เห็นเธอเลย ฉันคิดถึง ฉันเหงา ฉันแบบอยากได้ความรักจากเธอมากเลย ทำไมแบบ เธอ ไม่ give your heart สักทีอะไรประมาณนี้นะคะ ไปแล้วแม่หมอไปแล้วนะคะ ส่งโรงพยาบาลด่วนนะคะ <laughs> ได้เป็น The Emperor เราอาจจะไปชอบคนไกลนะ มีแนวโน้มว่า ราราศีกุมเนี่ย ถ้ามีคนชอบอยู่ในใจนะ คุณอาจจะไปชอบคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะ หรืออาจจะเขาอาจจะเป็นเจ้าของกิจการ หรืออาจจะเป็นทำงานระดับใหญ่นะ หรือเป็นอะไรเศรษฐีก็ได้นะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่านะคะ หน้าที่การงานดีอย่างเงี้ยนะคะ ที่ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ หรืออาจจะเป็นชาวราศีเมษลัคนาเมษได้ด้วยเช่นกันนะคะ อืม ตุ้งตุง แต่แต่ดุ้งตุ้งตุงทีนี้นะ ในตัวของจุดอ่อน จุดอ่อนของฉันนะคะ ได้เป็นหกเหรียญนะคะ หกเหรียญเนี่ยบางทีเราชอบไปแพ้ทางเขาเรียกว่าแพ้ทางได้ด้วยนะหรือจุดอ่อนได้ด้วยนะเราชอบไปแพ้ทางคนที่ใจดีใจบุญอย่างเงี้ยคนที่แบบมาช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลาอุ้ยพี่ขาอ่าอะไรนะกระดาษติดเครื่องถ่ายเอกสารค่ะไปตามใครมีใครมาช่วยเอานู่นนี่นั่นนี่อะไรเงี้ยเราอาจจะแบบหรือมีคนที่เข้ามาช่วยเหลืออะไรเราอย่างเงี้ยคนใจดีคุณจะแพ้ทางคนใจดีคนใจบุญนะคะ พ่อพระแม่พระอะไรประมาณนี้เข้ามาปุ๊บโอ้ยราศีราศีกุมชอบมากอะไรประมาณนี้นะแล้วทีเนี้ยหกเหรียญเองบางทีมันหมายถึงแบบเราอ่ะอาจจะเป็นคนชอบแบบว่า รักเผื่อเลือกหรือเปล่ารักแบบให้โอกาสนะต่างคนต่างให้โอกาสก็ได้นะหรือบางทีเราเราอาจจะมี เอฟ ซี แฟนคลับเยอะได้ด้วยเราอาจจะเลือกอยู่ได้ด้วยเช่นกันนะคะตรงนี้นะนะคะมันอยู่ที่ว่า เราจะให้ใครเราเลือกที่จะให้ใครนะแม่หมอมองว่าราศีกุมคนโสดเนี่ยมีคนมาชอบคุณอยู่ แต่อยู่ที่คุณจะกีฟให้ใครอ่ะนะคะในตัวของหัวใจของคุณน่ะนะคะแล้วทีนี้ไพ่ใบสรุปได้เป็นเจ็ดถ้วยนั่นไง นั่นไงนะคะงานมโนก็มานะคะ <laughs> งานตัวเลือกก็มานะคะคุณตัวเลือกเยอะโลกออนไลน์เนี่ย เยอะด้วยนะคะหรือว่าในชีวิตจริงเนี่ยนะคะในเดือนนี้เองนะคนโสดชาวราศีกุมก็คืออยู่ในโหมดของการเลือกนะคะเลือกแต่แต่เจอแล้วแหละเจอละ แต่กักก่อนกักไงฟอร์มฟอร์มนะคะขอกักก่อนขอเลือกก่อนน่ะ มีสิทธิ์จะเลือกก็ขอเลือกก่อนเลยประมาณนี้นะคะที่ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วทีนี้ในในสถานการณ์นี้มันก็เป็นเป็นเหมือนกระจกหกด้าน มันก็สะท้อนกลับมาที่ตัวเราฝั่งนู้นเขาก็เลือกก่อนเหมือนกันนะต่างคนต่างเลือกนะแต่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ไม่มีใครไม่มี choice นะคะต่างคนต่างมี choice นะคะ อืม ก็มีสิทธิ์ว่าคนโสดเนี่ยความรักความรักดีๆจะเข้ามาความรักมันจะเกิดความรักเข้ามานะปิงปังหรือเขาคือเขาก็มีโอกาสว่าเขามาชอบเขามาชอบคุณ เกิดขึ้น ประมาณนี้เลย โอเคไหมนะคะแล้วก็คนคนนี้อาจจะทำให้เราฝันไปไกลคิดไปไกลนะเขาเป็นคนในอุดมคติของเรานะเขาอาจจะอยู่ในโลกออนไลน์นะคะหรือไม่ก็ช่วงนี้มันยังเป็นอะไรที่ เราอาจจะมีสิ่งที่เราอยากจะได้มากกว่าหรือเป็นสิ่งที่เราจะต้องจัดการเรื่องราวในชีวิตของเราก่อนมากกว่านะคะเราก็เลยปล่อยให้เรื่องราวเหล่านั้นฟุ้งไปก่อนแล้วเราก็เหมือนจัดการงานยะการยะงานของเราก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ อืม เหนื่อยจัง อ่ะมามาถามคำถามดีกว่าให้เพื่อนๆที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะแต่จริงๆหน้าไพ่นี้สามารถอ่านได้อยู่แล้วเนาะในโหมดของคน แอบชอบนะคะ ถามคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะถามว่าตอนนี้คุณรู้สึกกับคนที่คุณแอบชอบอย่างไรบ้างนะคะนี่ไง <laughs> หกเหรียญ เอ้ย คุณให้โอกาสเขารวมไปถึงคุณรอโอกาสจากเขาได้ด้วยนะ คุณคือ ต่างคนต่างให้โอกาสกันนะเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วเขาก็สิงอยู่ในใจคุณค่อนข้างที่จะมาก Queen of Pentacles คุณเลือกที่จะนิ่งๆ แล้วก็ดูเรื่องราวหลายๆ อย่างที่ดำเนินไปช้าๆได้ คุณไม่ใจร้อน แต่คุณมีความอึดอัดอยู่ในใจ คุณเก็บเขาเก็บซ่อนเขาอยู่ในใจ อยากจะบอก อยากจะบอกฉันรักเธอ แต่ฉันไม่กล้านะคะ ฉันบอกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเสียฟอร์มอะไรประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูว่าตอนนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไรบ้างนะคะ โอ้ ช่วงนี้นะ ฝั่งนู้นเอง เขา เขา จริงๆคุณกับเขาอาจจะพบเจอคุยกันด้วยผลประโยชน์ หรือบางทีมันอาจจะเป็นการรักษาหน้าตาทางสังคมนะ หรือบางทีเราอาจจะทำงานร่วมกันหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้เขาเองก็ยังตอบใครอะไรไม่ได้นะ ตัวเองเขาเองก็ยังโลเลยังไม่รู้จะอะไรยังไง แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่า เฮ้ย คุณชอบเขาจริงหรือเปล่านะ แต่ว่าตัวเจ็ดคทาเองช่วงเนี้ย เขาก็รู้สึกว่ามันมันเหมือนมีอุปสรรคอะมันเหมือนเขาต้องใช้ความพยายามเยอะนะ กับคุณน่ะ เหมือนพยายามทำความเข้าใจหรือบางทีมันหมายความว่าเขาพยายามที่จะ หาหลักฐานนะ ว่า เฮ้ย คุณชอบเขาหรือเปล่า คุณแอบชอบเขาหรือเปล่านะคะ นะ กำลังพยายามที่จะเสาะหาแซะแซะเขาเรียกว่าแซะใช่ไหม แล้วก็ได้เป็น เก้าดาบเขาก็รู้สึก เครียดหรือกังวลใจกับคุณเหมือนกันนะคะ ก็ยังคิดไม่ตกเหมือนกันว่าตกลงคุณชอบเขาหรือเปล่านะคะ อะไรประมาณนี้นะ แล้วทีนี้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ ตัวคุณเองก็อาจจะขี้หึงนะ แล้วก็ตัวเขาเองอาจจะมีเรื่องราวที่เขายังกล้าๆกลัวๆหรือยังไม่แน่ใจในตัวคุณเหมือนกันนะว่าอะไรยังไงนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาก็มันจะเติบโตไปอย่างช้าๆนะ King King of Pentacle เราอาจจะไปสนใจเรื่องการงานการเรียนมากกว่า หรือว่ามันความรักของเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แล้วก็โดย Chariot เอง บางทีอาจจะมีการ แบบเหมือนใครบางคนอาจจะอยากรู้อยากจะควบคุมอะไรบางอย่าง หรือแบบความรักของพวกคุณมันอาจจะเป็นลักษณะมามาไปไปหายหายนะคะ ด้วยความที่อาจจะไปสนใจเรื่องงานมากกว่า หรือบางคนอาจจะไม่ชอบให้ควบคุม control มากนะคะ ก็คืออาจจะดูห่างแล้วก็โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่านะคะ แต่ก็ยังมีความเคลือบแคลงสงสัยนะว่า เฮ้ย เธอแอบชอบฉันหรออะไรประมาณนี้นะคะ ขอคำแนะนำให้คนโสดชาวราศีกุมภ์นะคะ ได้เป็น Love Yourself First โอ้ออกมาตลอดเลยนะคะเนี่ย รักตัวเองก่อนนะจ๊ะ ใดๆก็ใดๆนะจ๊ะมา ได้เป็น Release Your Ex นะคะสำหรับใครที่ ยังมี เรื่องราวเก่าๆที่ค้างอยู่นะ พลังงานของแฟนเก่าคนเก่านะคะ ที่ค้างอยู่ที่ยังบล็อกคุณไว้อยู่นะ ที่คุณยังรู้สึกว่าคุณจองที่ไว้ให้เขานะคะ จองที่ตรงนี้ไว้ให้เขาคนเดียวเลย ไม่ให้ใครเข้ามาใกล้นะคะ เขาบอกว่า ถึงเวลากำจัดพลังงานเหล่านั้นไปซะนะคะ เตรียมเปิดใจให้กับคนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ เนี่ยหนึ่งถ้วยเนี่ยจะเอาไหมนะคะ เขาบอกนะ release your ex ซะนะคะ ต่อมานะคะ ได้เป็นฮันนีมูนนะคะ <laughs> บางคนนะอาจจะไปเดินทางหรือเปล่า เดินทางท่องเที่ยวนะคะ อาจจะได้เจอใครถูกใจนะคะ หรือบางทีนะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กับใครบางคนนะ <laughs> เราอาจจะเป็นช่วงจังหวะ ช่วงจังหวะที่แม่น้ำมันอาจจะเป็นแบบว่ากลายเป็นน้ำหวานเป็นน้ำเชื่อมกันไปเลยนะคะ มีแนวโน้มนะว่า ราศีกุมภ์คนโสดนะ จะมีคนเข้ามานะคะ ถ้ายังไงก็ เช็คเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ เครื่องสำอางให้เรียบร้อย มีความสุขกับสิ่งที่คุณชอบ คุณชอบอะไรคะ พิมพ์คอมเมนต์ไว้หน่อยก็ได้นะ กินข้าวอยู่ ใครกินข้าว ไม่ไม่เรียกแม่หมอเลยนะ <laughs> ต่อมานะคะ ได้เป็น ติดต่อไม่ได้บล็อกนะคะสำหรับ คนนี้น่าจะเป็นคนเก่าไหมนะคะ น่าจะเป็นคนเก่าก็ release your ex นะ กำจัดพลังงานไปซะ ขอบคุณราศีกุมภ์ทุกคนมากเลยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า <laughs> ลืมอวยพรขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสมหวัง ในเรื่องราวของความรักนะคะ เจอคนถูกใจไวๆนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ